นี้เราจะมาช้อปปิ้งของให้ลูกกันแล้วนะคะ มันนิ่มมากเรียกได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีนะเก๋แฟชั่นคนท้องทำไม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับพีท Wonderpeach นะคะ วันนี้นะคะพีทมากับ WonderMom เพราะว่าเราจะแปลงร่างเป็นคุณแม่ นอกจากจะช้อปปิ้งของตัวเองจนเบื่อแล้ว วันนี้เราจะมาช้อปปิ้งของให้ลูกกันแล้วนะคะ คือต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็เลยคิดว่าถ้าจะมาช้อปปิ้งก็คือ เราต้องแบบจัดทีเดียวรวดเดียวให้จบจบไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะพีทก็อยู่ที่ร้าน The Little Store นั่นเองนะคะ ก็อยู่ที่เอกมัยซอยสี่นะคะทุกคน ร้านนี้ก็คือมีครบจบทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ ได้ตั้งแต่แบบแรกเกิดยันเด็กโตเลย เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ หมวดแรกนะคะ ไม่มีไม่ได้ซื้อได้เลยตอนนี้จะท้องกี่เดือนก็ซื้อตุนไว้ก่อนล่วงหน้าได้เลยนะคะ ก็คือหมวดผ้าอ้อมผ้าห่อตัวผ้าห่มผ้าผ้าซับน้ำลายผ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผ้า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  อันนี้ก็คือมีแบรนด์สามแบรนด์หลักๆที่พี่เห็นตอนนี้ก็คือ Baby and Co มี Granny Benz แล้วก็มี Saison นะคะ แต่แบรนด์หนึ่งที่เราแบบอยากจะอวยยศมาก เพราะว่ามาจับผ้าแล้วจริงๆเรารู้สึกว่าแบบ มันนิ่มมาก นิ่มแบบตอนเด็กๆฉันมีผ้าอะไรแบบนี้ไหม ไม่มีก็คือกิเลสแม่นะคะ ซื้อให้ลูกได้เลย เดี๋ยวเราไปดูแบรนด์นี้กันนะคะ Granny Benz ค่ะ ถุงนี้คืออะไรเหรอคะ ชุด
ชุดเด็กอ่อนค่ะ
อ๋อ
มีแพ็กเกจมาให้
อลังการมากอะ
ใช่ แต่ว่าตัวเนี้ยตะเข็บจะอยู่ด้านนอกทั้งหมดเลยค่ะ เหมาะกับน้องที่แพ้ง่าย
อืมอืม
เพราะว่าเขาจะได้ไม่ระคายเคือง
อ๋อไม่ได้ใส่กลับด้านแต่ว่าเป็นตะเข็บอยู่ข้างนอกโอเคค่ะ
อ่า ใช่ค่ะตะเข็บด้านนอกแบบไร้ตะเข็บผ้าพับบ่าค่ะ
อุ้ยน่ารักอะนิ่มจริงๆ แบบอุ้ยแล้วเป็นลายหมาชิบะ อันนี้แม่ซื้อ ซี เอฟ หนึ่ง แม่รู้ว่าลูกได้ใช้แน่นอน เพราะว่าแม่ก็ต้องใช้มันก็แบบ น่ารักอะไรอย่างนี้หรือเป็นผ้าแบบซับน้ำลายโอ้ได้หมดเลย และที่คุณแม่เล็งไว้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือเซตผ้านอนของน้องนะ เป็นผ้าห่มทุกคน อันนี้จะเป็นใยไผ่ที่นุ่มแบบ นุ่มมากใยไผ่นุ่มมาก เป็นผ้าห่มฝันหวานรุ่น อันนี้คือมันจะเย็บติดไปเลยแบบนี้นะคะ ก็สะดวกดีแล้วก็ซักง่ายดีนะ ก็คิดว่าอันนี้คุณแม่จะจัดไปหนึ่งเพราะว่าได้ใช้แน่นอน ซื้อให้ลูกแล้วก็ต้องซื้อให้แม่ด้วย อันนี้ซื้อได้เลย เพราะว่าเราก็จะเลือกตามความชอบของเรา สิ่งนี้คือมันเป็นผ้าที่เอาไว้ให้นม เวลาที่แบบลูกเราอยากจะกินนมแม่ทันทีทันใดไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามก็คือ เราก็ผูกผ้านี้แล้วก็จับน้องยัดเข้าไปแล้วก็ให้นมได้เลย นี่ก็มีแบบที่ใส่อย่างนี้ด้วยนะคะทุกคนคือสามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยน่ารักมากแล้วผ้านิ่มมากไม่ระคายเคืองผิวเราเลยนี่ลายน่ารักละมุนมาก น่ารักมากชุดลูกสาวในอนาคตนะคะ ส่วนชุดลูกชายแม่เล็งแล้วว่าต้องเป็นสีฟ้าสดใส สีฟ้าสดใสและปีกระต่าย ลูกกับปีกระต่ายอืมสีฟ้าก็คือดี กระต่ายก็คือดี ดียังไงไม่รู้แต่มันดี <laughs> แค่นั้นเอง พิงเกิลน่าจะเกิดปีเดือนสิงหา และนี่เป็น เสือหรือเสือหรือสิงโตไม่รู้ แต่มันก็ก็ก็น่าจะได้เหมือนกัน คือแบรนด์นี้ก็จะเป็นแนวแบบลายน่ารักน่ารัก แล้วก็ผ้าก็จะเป็นแนวแบบ cotton นิ่มๆ คือแบบลองมาจับค่ะ มันนิ่มแบบ นิ่มมาก นิ่มแบบฟินมาก อีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่คิดว่าน่ารักมากเลยก็คือ Sunday Chica ค่ะ เป็นแบรนด์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยทุกคน สิ่งที่น่าสนใจคือสิ่งนี้ ถ้าเรามีลูกใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าลูกอาจจะแบบว่านอนดิ้นได้เราไปอะไรอย่างนี้ เขามีนวัตกรรมสิ่งนี้ค่ะ เป็นผ้าห่มที่ห่อตัว baby แบบนี้เลย ก็คือใส่ไว้เลย baby ก็จะได้ความอบอุ่น แล้วก็ไม่หลุดระหว่างที่เขานอนนะคะ ลายก็คือน่ารักมาก น่ารักสดใสถูกใจแม่อีกแล้ว แล้วก็มีเซตที่นอนแบบนี้ ฮัลโหล สวัสดี สบายดีไหม หลับถูกไหมหลับดีมาก หลับแบบหลับดีจริงๆนะคะ มีให้เลือกอันนี้เยอะแยะมากมายเลย น่ารัก แล้วผ้าแบบผ้านิ่มมากทุกคนลายแบบน่ารักมาก อันนี้นะคะก็คือหมอนนอนคุณแม่แบบนี้ baby pillow คือคนท้องทุกคนต้องรู้ว่าต้องมีสิ่งนี้ช่วยได้เยอะมากนะคะ มีอันนี้ให้นมแบบไว้รองแบบนี้ก็ได้ นี่นะ แล้วก็มีอันนี้นะ ก็มีแบบนี้นะ คือเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ที่แบบคุณภาพเราก็ไม่ต้องพูดเยอะนะ คุณภาพเขาดีอยู่แล้ว แม่อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็คือชุดคุณแม่ชุดคนท้องชุดให้นมได้เลย เพื่อความสะดวกสบายนี่ ทะดานมีเยอะแยะมากมายนะคะ ก็คือชุดนี้เนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือจะสามารถแบบว่ามีซิป แล้วก็นี่เปิดให้นมได้เลยนะคะ มีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ใครที่เป็นคุณแม่แบบว่าหาชุดให้นมเวลาไปข้างนอกอะไรเงี้ยพี่ว่าแบบมันสะดวกมาก อันนี้ก็ feel minimal mini ใจนะคะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยเราก็จะเปิดเปิดแบบนี้ได้เลย แล้วก็ให้นมลูกได้เลย ง่ายมากสะดวกมากแล้วก็ปิดอ่ะใช้ชีวิตต่อได้เลยจบ อันนี้นะคะก็เป็นเข็มขัดพยุงครรภ์นะสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งท้อง อันนี้คือยังไงคะเราสามารถแบบได้อีกใช่ไหม เออมันสบายอ่ะ มันเหมือนแบบเข็มขัด support เวลาเราออกกำลังกายไป weight อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือไว้พยุงครรภ์นะคะ work มาก นอกจากที่จะพยุงครรภ์แล้วนะคะสำหรับคุณแม่ที่แบบผ่าผ่าคลอดใช่ไหมคะ ก็คือจะมีตัวนี้
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เลยก็คือจะเป็นเข็มขัดรัดหน้าท้อง เพื่อแบบให้มดลูกเข้าอู่ให้ช่วยแบบ save ร่างคุณแม่นะคะ ก็คือซื้อเตรียมไปได้เลยเพราะว่าคุณแม่ก็คือต้องใช้ต่อให้แบบว่าเราไม่ได้ผ่าคลอดนะ เราคลอดเองอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยแบบยิ่งทำให้แบบมดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น ก็เก๋ๆอะแฟชั่นคนท้องอะทำไมอะเข็มขัดคนท้อง แล้วก็มาถึงหมวดที่จำเป็นเรื่องความปลอดภัยนะคะ ก็คือคาร์ซีทแล้วก็รถเข็นต่างๆล่ะเพราะรู้สึกว่าคาร์ซีทเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก คือตอนนี้คุณแม่ก็คือเตรียมซื้อคาร์ซีทแล้วนะคะ เพราะว่าน้องจะต้องนั่งคาร์ซีทตั้งแต่วันแรกที่ออกจากโรงพยาบาลเลยคาร์ซีทอีกแบรนด์นึงที่พีชสนใจไว้ก็คือนูน่านี่เดี๋ยวไปดูกันนูน่านะคะนูน่าก็จะมีทั้งรถเข็นแล้วก็คาร์ซีทนะแต่คาร์ซีทเขาก็คือดังมากๆเรื่องการ support เรื่องแบบฟังก์ชันอะไรต่างๆ เอ้ยแรกเกิดจนถึงสี่ขวบ
ตั้งแต่แรกเกิด ใช่ค่ะ พอน้องเริ่มโตค่ะ เราก็แค่ถอด support ออก
อืม
อ่าเราต้องรู้ว่าแล้วแต่ว่าขนาดของตัวน้องอ่าประมาณไหนค่ะ ถอดออกทีละชิ้น
วิธีการนะทุกคนคืออันนี้เนี่ยสามารถที่จะหมุนได้กลับได้ก็คือหมุนไปเลย ลูกคือรู้สึกเหมือนเล่น roller coaster ไม่ใช่นะเราก็ต้องหมุนให้เสร็จก่อนเอาลูกไปวางนะทุกคนโอ้ไม่ลูกโตแล้วไม่ต้องนั่งหัน หันแล้ว เอ้ย เฮ้ยมันสะดวกมากตอนนี้ก็คือสามารถถอด ออกมาได้ทีละชิ้น จนลูกโตสี่ขวบ very good คือก็มีหลากหลายแบบหลากหลายขนาดนะคุณแม่ก็คือถ้าแบบ กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็ดูแบรนด์ดูหน้าก็ได้ รถเข็นจากแบรนด์บักกะบูนี่ก็เป็นแบรนด์จากประเทศเนเธอร์แลนด์เลยนะคะ จะเห็นว่าสีสันมีความแบบสวยงามน่ารัก แล้วก็มีหลากหลายสไตล์เลย สิ่งที่เราเล็งไว้คือคันนั้นน้องฟอกห้าเข็นมาแล้วจ้า อันนี้คือตอบโจทย์มากในเรื่องของความลื่นไหลไม่รู้สึกแบบ ไม่ใช่รถเข็นซุปเปอร์มาร์เก็ตอะรถเข็นลูกคือรถเข็นแบบอ่ะลูกเดินชมวิวได้ไม่มีสะดุดเพราะล้อใหญ่มาก คือล้อเขาแบบทั้งใหญ่มีแล้วก็แบบไซส์ที่แบบดีมากเลยทุกคน แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยลื่นไปยังไง ล็อกได้ด้วยเท้าอันเดียว เก๋มาก แล้วก็เขาก็จะมีแบบที่มันเป็นให้น้องนอนได้เลยใช่ไหมคะตัวบาสเกตให้น้องนอนได้เลย แล้วก็พอน้องเริ่มโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งนี้ ก็เป็นแบบที่นั่งปกติได้เลย แล้วนี่ก็คือเข็นไปแบบนี้สะดวกมากเลยทุกคน เร ตอนนี้นะคะฟ็อกห้าได้เปลี่ยนเป็นสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาแล้วนะ ไม่ต้องอยู่ในแบบบาสเกตแล้วก็คือให้คุณพี่เขาช่วยเปลี่ยนให้เราก็จะสามารถเข็นลูกน้อยของเราไปเที่ยวอะไรต่างๆแบบนี้ได้เลย ก็คือสะดวกมากแบบแข็งแรงทนทานนะคะก็เราไปเที่ยวใช่ไหมเราก็อยากพาลูกไปเที่ยวแต่เราก็ขี้เกียจอุ้มลูกเดินบางทีก็เหนื่อยงอแงเราก็ต้องมีแบบจังหวะพับได้อันเนี้ยเมื่อกี้เขาสอนแล้วเดี๋ยวก็จะแบบ อ่ะเร็วแล้วไม่ถึงหนึ่งนาทีสามารถเปิด ก็ไม่ถึงหนึ่งนาที ไม่ถึงหนึ่งนาที เปิดปิดไม่ถึงหนึ่งนาทีรถอันนี้ก็คือขึ้นเครื่องบินได้เข็นเงี้ยเข็นง่ายมาก สะดวกมากแล้วก็น้องนั่งตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปนะคะสนใจนะคะก็มาดูแบรนด์บักกะบูได้ที่ The Little Store นะคะเขาก็เป็นออฟไลน์ Official ที่เดียวด้วยนะ ลองเล่นได้เลยเต็มที่จะ เหนื่อย อีกโหมดหนึ่งนะคะที่คุณแม่หลายคนเนี่ยก็เริ่มเตรียมกันแล้วก็คือเหล่าขวดนม แบรนด์ที่พีชเล็ง เล็งไว้ก็คือ ด็อกเตอร์เบต้า มีพอดีเลย เป็นขวดนมแบบ ที่เขาจะบอกว่าเป็นขวดนมที่ให้จังเขาเรียกนะให้องศาในการกินที่แบบดีมากลูกก็คือจะสามารถกินได้แบบว่าเหมือนกินจากเต้าแม่อะไร feel ประมาณนั้นเลยสะดวกปลอดภัยแล้วก็แบบลดอาการโคลิกอันนี้คืออ่านเอาลดอาการโคลิกปลอดภัยต่อแรงแบบเหมือนแรงดันหรืออะไรก็ตามวัสดุก็คือไม่ฟอกสีแบรนด์นี้ก็คือดังแล้วก็ดีมากนะคะแม่ๆหลายคนก็คือ recommend เราก็อ่านรีวิวคนอื่นมาเยอะก็จะมาป้ายยาเหมือนกันเดี๋ยวถ้าลูกใช้แล้วชอบยังไงก็จะมาป้ายยานะคะแล้วก็มียี่ห้ออื่นอีกมากมายเนาะแต่สิ่งนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวจะสาธิตว่ามันใช้ทำอะไรลูกเราอ่ะเกิดมาเขาก็จะตัวเล็กคอก็จะอ่อนใดๆใช่ไหมสิ่งนี้ก็คือเห็นหลายคนป้ายยาเป็นที่เป็นเบาะรองของลูกซึ่งช่วยให้การอุ้มอ่ะง่ายขึ้นสมมติว่าแบบอาคุณน้าคุณอาคุณอะไรช่วยอยากจะอุ้มอยากจะลองแบบเฮ้ย feel อุ้มหลานแต่ว่าไม่กล้าจับเด็กที่แบบอ่อนมากอันนี้ของ อาพรีมิโอนะคะคือจะเป็นเบาะที่แบบไว้ช่วยในการให้นมหรือคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยช่วยให้นมอะไรอย่างงี้ก็ได้แบบสะดวกมากเราก็จะให้ลูกนอนในนี้แล้วเขาก็จะได้จังหวะแบบกินนมที่ดีงามมาก เบาะนี้ก็คือดิฉันก็เล็งไว้อีกแล้วเล็งไว้ทุกอย่างมีทุกอย่างที่เล็งงงมากแบรนด์นี้นะคะอาพรีมิโอ เหล่าของกระจุกกระจิกทั้งหลายนะคะอันนี้คือโดนใครคะโดนใครป้ายยามาคะหลานวีว่าหลานวีว่าป้ายยาเห็ดมา มัมเบล่านะคะนี่ก็คือเป็นเห็ดที่แบบ เธอมันนุ่มนิ่มมาก มันนุ่มนิ่มจริงๆเป็นจุกที่อันนี้เด็กสามารถใช้ได้ตั้งแต่ baby baby เลยนะคะแล้วก็มีแบบเหล่าอังจู ต่างๆสตรอเบอร์ลงสตรอเบอรี่นะคะ เธอมันน่ารักไปหมดฉันเข้าใจแล้วทำไมคุณแม่ถึงหยุดซื้อกันไม่ได้เพราะว่ามันน่ารักมากคาดหวังว่าลูกจะได้ใช้อันนี้ก็คือ ซี เอฟ ค่ะ หลานรีวิวไว้ก็เลยต้องซื้อตาม เหล่าของใช้เด็กนะคะ คือถ้าน้องๆเริ่มโตแล้วกินน้ำกินข้าวกินอะไรแล้วนะคะ ก็จะมีแบบ ของใช้เด็กอะเธอ ของใช้เด็กทำไมมันต้องน่ารักขนาดนี้ อันนี้ของบีบ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนถ้าเราทำข้าวตงข้าวตุ๋นอาหารให้น้องใช่ไหมก็ใส่แบบซิลิโคนอันนี้แล้วก็ฟรีซได้เลยทุกคนนี่ ประมาณนี้นี่พอน้องเริ่มโตแล้วก็มาช็อปต่อได้เลย คือ เป็นถาดซิลิโคนอะไรแบบนี้สะดวกมาก สิ่งนี้ก็คือต้องมีทุกบ้านนะคะ เป็นเหล่าสำลีต่างๆ อันนี้ยี่ห้อโมบี้ก็คือดังมากมีทุกไซส์ทุกแบบทุกขนาดทุกอื้อหือดูสิ ดูไซส์ดูแบบขนาดต่างๆ คือมีทุกแบบที่ลูกต้องใช้นะคะ คือเขาแบบคิดมาแล้ว มีผ้าอุ้ยผ้ากันเปื้อนใช้แล้วทิ้งสำลีแผ่นใหญ่สำลีรีดเส้นสำผ้าเช็ดอเนกประสงค์สำลีแผ่นคือมีทุกอย่างหรือว่าถ้าใครคิดไม่ออกก็คือซื้อเป็นเซตนี้เลยหนึ่งเซตจบ ฟองน้ำอาบน้ำเด็ก คุณแม่งงมาก นี่คือฟองน้ำจริง ใช่ไหมคะ ไม่ฟอกสีฟองน้ำจริง ฉันเหมือน ฉันเหมือนฉันกำลังจับฟองน้ำที่อยู่ในทะเลจริงๆเธอ อุ้ย มันแบบ มันยังไงล่ะ อาจจะเป็นสูตรนุ่มอ่อนโยน หรือว่าสีธรรมชาติไม่ฟอกแบบทนทาน หรือจะเป็นแบบนี้มีถาดมีที่ใส่ด้วยใดๆก็คือ ซื้อค่ะ ไอเทมคุณแม่อีกหนึ่งชิ้นที่คุณแม่เรียกได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีนะคะ ก็คือเครื่องปั๊มนม อันนี้จะเป็นของยี่ห้อสเปกตรานะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อหนึ่งที่ดังมาก แล้วก็คิดว่าหลายคนน่าจะ หาข้อมูลอยู่มาดูที่นี่ได้ เพราะที่นี่คือเราฉันต้องฉันต้องอยู่อย่างนี้อะมาดูที่นี่ได้ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีให้เราแบบทดลองทาบกรวยนะคะ ว่าอ่ะความแรงแบบนี้ได้ไหมอะไรจะเหมาะกับคุณแม่ไหมนะคะ เดี๋ยวพีชจะลองดู แต่เราจะไม่ได้จุบจริงๆนะ คือแบบลองดูว่า เอ้ย อะไรยังไง กรวย อันนี้คือกรวยนะคะ ที่เราจะต้องเชื่อมต่อกับสิ่งนี้ แล้วก็เชื่อมต่อกับเครื่องนะคะ
มันต่างกันยังไงเหรอ
อ๋อ มันจะหัวนมเล็กหัวนมใหญ่
ใช่ค่ะ มันก็จะช่วยให้การใช่ช่วยให้การดูดมันดีขึ้น
มันต้องพอดี
แล้วก็คุณแม่ไม่เจ็บด้วย
อ๋อ แล้วนี่เวลา test เขา test ยังไงคะ
ให้คุณแม่ต้องวัดขนาดของนมก่อน ก็จะวัดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
อืม ก็คือวัดขนาดก่อน แล้วก็มาเลือกกรวย
ใช่ แล้วก็มาเลือกกรวยค่ะ
อ่าเราลองทาบลองอะไรอย่างนี้ได้ อ่าแต่ยังไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้อง เจ็ดเดือนนะคะ มาซื้อได้ เจ็ดเดือนเลย ใครกำลังหาอ่างอาบน้ำเบบีนะคะ ก็ของเบียร์บ้าก็คือกว้างใหญ่เผื่อน้องแบบว่าแป๊บเดียวตัวโตอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถอาบได้เลย แล้วก็จะมีซื้อเพิ่มเป็นสิ่งนี้ เป็นตาข่ายรองไว้กันน้องลื่นตกอะไรเงี้ยคือวางน้องได้ แล้วเขาก็จะจริงๆมีแบบ มีสามารถซื้อขาเพิ่มได้นะ เผื่อใครแบบไม่อยากก้มอาบอะไรเงี้ย อยากยืนอาบก็สะดวกมากนะคะ นี่ และที่ The Little Store นะคะเขาก็มี Member Special Point ด้วยค่ะ ทุกๆ ยอดซื้อ ยี่สิบห้า บาทนะคะ สามารถแลกคะแนนสะสมได้เท่ากับ หนึ่ง คะแนนเลยค่ะ ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณแม่แวะมาเติมพลังที่โฮชิคาเฟ่อาหารก็คือแบบดูดี healthy มากเวอร์ แล้วก็มีน้ำมีกาแฟมีอะไรแบบสามารถสั่งทานได้เลยนะคะ ก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในติดอยู่อยู่ภายใน The Little Store เลย แล้วก็ถ้าคุณแม่มีลูกที่แบบว่าโตแล้วสามารถเล่นเองได้แล้วอะไรเงี้ยก็สามารถให้น้องเล่นใน playground ขณะที่เราช้อปปิ้งก็ได้ วันนี้ก็เรียกได้ว่าช็อปแบบจุใจแต่ยังไม่จัดเต็ม เพราะว่าเดี๋ยวรอให้เราโตแบบท้องโตขึ้นอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวแม่จะมาช็อปเพิ่มนะคะ วันนี้ก็ได้กรุบกริบไปอะไรที่รู้สึกว่าเราจะได้ใช้จริง ๆ แบบว่าของที่เดี๋ยวต้องทำการบ้านเพิ่ม หรือเดี๋ยวแบบหาข้อมูลเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใครอยากจะมาลองจับของจริง อยากจะมาลองเล่นของจริงๆ อยากจะมาลองสัมผัสจริงๆว่าของในออนไลน์ที่เราเราดูนู่นตามเว็บอะไรเงี้ยเป็นยังไงก็คือมาที่นี่ได้เลยเพราะว่ามีหลากหลายแบรนด์แล้วก็มีตั้งแต่แบบเด็กแรกเกิด คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมนะคะ จนถึงน้องที่แบบโตแล้ว ก็พี่ว่าเป็นแบบร้านที่เรียกได้ว่าครบวงจรจบในที่เดียวเลย วันนี้เดี๋ยวแม่ขอตัวลาไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้า WONDERMOM จะพาไปทำอะไร รอติดตามชมวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย